ใครจะสอบ TOEIC O-NET GAT และผู้ใช้คำศัพท์ระดับสูง อย่าพลาดวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับคำศัพท์ในระดับที่ยากขึ้นนะคะ เป็น Advanced Vocab ที่ใช้สำหรับการสอบ TOEIC นะคะ การสอบ GAT การสอบ CU-TEP นะคะ แล้วก็ O-NET ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันตั้งแต่ข้อที่ 1 เลยนะคะ ว่าคำศัพท์ของวิดีโอนี้จะมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ค่ะ เขาบอกว่า the copy version was an blank reproduction. It was remarkable how closely it resembled the original. แปลว่าตัว copy นี้นะคะ นั้นจุดจุดจุด reproduction ก็คือการทำซ้ำมันนะคะเลียนแบบต้นฉบับเหมือนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ตรงนี้เราจะใช้อะไรดีนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ancient ตัวนี้แปลว่าโบราณนะคะ โบราณก็คือเก่าแก่นะคะ authentic ตัวนี้แปลว่าแท้จริงนะคะ accurate ตัวนี้แปลว่าแม่นยำค่ะ accessible ตัวนี้แปลว่าเข้าถึงได้นะคะ เพราะฉะนั้น copy version was an อะไรดีคะ reproduction. It was remarkable how closely it resembled the original. เพราะนั้นข้อนี้ตอบว่า accurate ค่ะ แปลว่าแม่นยำนะคะ ซึ่งแปลว่าฉบับเลียนแบบเป็นการทำซ้ำที่แม่นยำช่างประหลาดเหลือเกินที่ทำได้เหมือนกับต้นฉบับมากนะคะคำว่า accurate จึงถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า The passerby did not suspect that sculpture was a street performer until he suddenly moved from his blank position. เขาบอกว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาไม่ได้สังเกตว่ารูปปั้นนั้นเป็น street performer ก็คือคนที่มาแสดงบนท้องถนนนะคะที่มายืนเป็นรูปปั้นและทำตัวนิ่งๆนะคะจนกระทั่งเขาได้เคลื่อนที่จากตำแหน่งที่อะไรของเขาคะตรงนี้มาดูค่ะคำว่า statue ตัวนี้แปลว่า รูปปั้นนะคะคำว่า statue นะคะตัวนี้แปลว่า รูปปั้นขนาดเล็กค่ะนะคะรูปปั้นขนาดเล็กนะคะ ต่อไปคำว่า stationery ค่ะ stationery ตัวนี้แปลว่า เครื่องเขียนนะคะ stationery ตัวนี้สะกดด้วยตัว e นะคะ ต่อไป stationary ตัวนี้แปลว่าอยู่นิ่งๆค่ะ อยู่นิ่งหรือคงที่ นะคะ เพราะฉะนั้น the passerby did not suspect that the sculptor was a street performer until he suddenly moved from his stationary position ตอบข้อ D นะคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่า sometimes you can travel a long distance without meeting anyone when driving in a blank populated country เขาบอกว่าบางทีเนี่ยคุณสามารถที่จะเดินทางไกล โดยที่ไม่ได้เจอใครเลยนะคะ เมื่อคุณขับรถในประเทศที่ populated country นะคะ ก็คือเป็นประเทศที่มีประชากรอย่างไรนะคะ ให้เติมตรงนี้ 1 นะคะ densely densely ตัวนี้แปลว่าอย่างหนาแน่นนะคะ อย่างหนาแน่นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า sparsely ตัวนี้แปลว่าน้อย หรือบางตานะคะ ต่อไปคำว่า compactly แปลว่าอย่างกระชับนะคะ อย่างกระชับนะคะ scarcely ตัวนี้แปลว่า อย่างขาดแคลนนะคะ Sometimes you can travel a long distance without meeting anyone when driving in a ถ้าเราไม่ค่อยเจอใครก็แสดงว่าอะไรคะ ก็คือจะต้องเป็น sparsely นะคะ ก็คือขับรถในประเทศที่มีประชากรบางตานะคะ ก็คือเดินทางแล้วก็ไม่เจอใครนะคะ เพราะนั้นข้อนี้ข้อ B จึงถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่า the woman was dismayed because her only brother had turned down her blank for help นะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยผิดหวังเพราะว่าพี่ชายคนเดียวของเธอนั้นปฏิเสธจุดๆๆความช่วยเหลือจากเธอนะคะ มาดู choice กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีคำว่า proposal ที่แปลว่าข้อเสนอนะคะคำต่อไป suggestion แปลว่าคำแนะนำนะคะ plea ตัวนี้แปลว่าการร้องขอนะคะ pleasure ตัวนี้แปลว่าความพอใจค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ผิดหวังนะคะ เพราะว่าพี่ชายคนเดียวของเธอนั้นทำไมคะ ปฏิเสธ ปฏิเสธอะไรเอ่ย ปฏิเสธการ plea นะคะ her plea for help นะคะ turn down her plea for help ปฏิเสธการร้องขอในความช่วยเหลือของเธอนะคะ ข้อนี้ข้อ C จึงถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่า จุดๆเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่เราจะต้องมีในการ สำเร็จในชีวิตนะคะเราจะต้องมีการปรับปรุงตัวเองนะคะในประเทศที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้นะคะคุณสมบัติที่สำคัญนะคะที่เราจะต้องมีเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง นะคะให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้เพราะนั้นคุณสมบัติใดคะที่เราต้องมีนะคะ honesty ตัวนี้แปลว่า ความซื่อสัตย์ นะคะความซื่อสัตย์ ต่อไปค่ะ sympathy ตัวนี้แปลว่าความเห็นใจค่ะ นะคะ punctuality ตัวนี้แปลว่าการตรงต่อเวลาค่ะ flexibility ตัวนี้แปลว่าความยืดหยุ่นนะคะความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D ค่ะ flexibility นะคะก็คือความยืดหยุ่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องมี นะคะเพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D จะถูกที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่า her enthusiasm for the subject was จุดๆ because she had a very inspiring and motivating teacher เขาบอกว่าความกระตือรือร้นของเธอในการเรียนวิชานี้นั้นมันจุดๆเพราะว่าเธอนั้นมีคุณครูนะคะที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็จูงใจเธอเป็นอย่างมาก นะคะเพราะนั้นตรงนี้จะเติมอะไรดีนะคะคำว่า weaken ตัวนี้แปลว่าลดลงนะคะทำให้ลดลงทำให้อ่อนลงนะคะ supported ตัวนี้แปลว่าได้รับ การส่งเสริมนะคะ tough ตัวนี้แปลว่าทำนะคะให้ ยาก strengthen ตัวนี้แปลว่าทำให้มากขึ้น นะคะหรือเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีครูที่ inspiring แล้วก็เป็นคนที่ให้กำลังใจเป็นแรงบันดาลใจก็ต้องทำให้อะไรคะทำให้ strengthen นะคะ strengthen strengthen แปลว่าทำให้แข็งแรงมากขึ้นทำให้เพิ่มขึ้นเพราะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ D จึงจะถูกที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่า this block is in a good residential area as it is close to shop, school and other blank นะคะเขาบอกว่าอาคารนี้นั้นอยู่ในพื้นที่อาศัยที่ดี นะคะ เนื่องจากมันใกล้กับร้านค้าโรงเรียนและอะไรอื่นๆนะคะ มาดูค่ะ amenities ตัวนี้แปลว่า ความสะดวกสบายนะคะ แปลว่าความสะดวกสบายนะคะ amenities facilities ตัวนี้แปลว่าเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ ต่อไปค่ะ utilities ตัวนี้แปลว่า สาธารณูปโภคนะคะ สาธารณูปโภค D communities ตัวนี้แปลว่า ชุมชนค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบอะไรดีคะ This block is in a good residential area as it is close to shop, school and other amenities นะคะ ตอบข้อ A นะคะ ก็คืออยู่ใกล้กับร้านค้าโรงเรียนและความสะดวกสบายอื่นๆนะคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่า unless you can prove your blank you will most likely be convicted of murder ถ้าคุณไม่สามารถที่จะพิสูจน์อะไรของคุณคะตรงนี้ได้นะคะ คุณก็มีแนวโน้มว่าจะถูกพิพากษาว่าเป็นฆาตกรนะคะ A guilt guilt ตัวนี้แปลว่าความผิดนะคะ purity ตัวนี้แปลว่าความสะอาดหมดจดนะคะ sentence ตัวนี้แปลว่าการตัดสินนะคะ innocence ตัวนี้แปลว่า ความบริสุทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบอะไรดีคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้ค่ะ พิสูจน์ความ innocence นะคะ ก็คือต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ได้ไม่งั้นก็จะตกเป็นผู้ต้องหาฆาตกรฆาตกรรมกันนี่เองนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า poverty poverty ตัวนี้แปลว่าความยากจนนะคะ ความยากจนนี้นั้นจุดๆๆนะคะในประเทศนั้น แล้วก็ประชากรหลายคนนะคะไม่สามารถที่จะมีรายได้พอประทังชีวิตได้นะคะ ตรงนี้จะตอบอะไรดีนะคะ A dense dense ตัวนี้แปลว่าหนาแน่นนะคะ scarce ตัวนี้แปลว่าขาดแคลนค่ะ แล้วก็ diverse ตัวนี้แปลว่าหลากหลายค่ะ prevalent ตัวนี้แปลว่าแพร่หลายค่ะเพราะฉะนั้นความยากจนนะคะจะเกิดขึ้นในประเทศที่เขาบอกว่าความยากจนนั้นจะจุดๆในประเทศนะคะ แล้วก็มีประชากรที่ไม่สามารถที่จะมีรายได้ประทังชีวิตได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ก็คือมีความยากจนที่แพร่หลายนะคะ Poverty is prevalent in that country. Many of its citizens can hardly make ends meet นะคะ ต่อไปค่ะเขาบอกว่า As grandfather cancer is at an blank stage, there is very little hope that his condition will improve. เขาบอกว่ามะเร็งนะคะของคุณปู่เนี่ยอยู่ในขั้นจุดๆแล้วนะคะ มีความหวังเพียงเล็กน้อยที่จะทำให้สภาพของเขาพัฒนาขึ้นมา เราก็มาดูค่ะ A initial ตัวนี้แปลว่าเริ่มแรกนะคะ inner ตัวนี้แปลว่าภายในค่ะ แล้วก็ indefinite ตัวนี้แปลว่าไม่มีกำหนดนะคะ ไม่มีกำหนด advanced ตัวนี้แปลว่าร้ายแรงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถึงขั้นที่ไม่มีความหวังแล้วก็แสดงว่าจะต้องเป็นในระดับ advanced แล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น as grandfather's cancer is at an advanced stage, there is very little hope that his condition will improve นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่า advanced stage จึงจะเหมาะสมที่สุดนะคะ โอเค จบแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ 10 คำ 10 ประโยคนะคะ เป็นคำศัพท์ในระดับที่ยากขึ้นนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่สอนด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.